สุขภัณฑ์ชนิดนั่งราบแบบไม่ใช้อุปกรณ์ เริ่มจากตรวจเช็คระยะท่อน้ำดีและท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำดีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งนิ้วเกลียวในฝังเสมอผนัง เยื้องมาทางซ้ายจากจุดศูนย์กลางท่อน้ำทิ้งประมาณ 15 เซนติเมตร ข้อแนะนำ เนื่องจากโถสุขภัณฑ์ในแต่ละรุ่นจะมีความสูงของท่อน้ำทิ้งที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นควรศึกษาคู่มือการติดตั้งเพื่อความถูกต้อง เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้ว วัดจากผนังที่ปูกระเบื้องเรียบร้อย ถึงกึ่งกลางท่อระยะ 30.5 เซนติเมตร โดยปากท่อเรียบเสมอกระเบื้อง จากนั้นทำการตรวจสภาพกล่อง หรือลังที่บรรจุสินค้าว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่ยุบหรือบุบ ตรวจเช็ครุ่นสินค้าว่าถูกต้องตามรายการหรือไม่ เช่น รุ่นสินค้า รหัสสินค้า และสี ตรวจเช็ครายละเอียดตามรายการบนกล่องสินค้า เปิดกล่องสินค้าเพื่อตรวจสอบว่าสภาพสินค้าแตกหักหรือไม่ กำหนดกึ่งกลางโถสุขภัณฑ์ โดยกึ่งกลางวัดตามในภาพ และตีเส้นลากผ่านกึ่งกลางท่อน้ำทิ้งทั้งแนวตั้งและแนวนอน อุปกรณ์หม้อน้ำสำหรับรุ่นที่ไม่ได้ประกอบมาจากโรงงาน แต่สำหรับรุ่นที่ประกอบมาจากโรงงานแล้ว ให้เช็คอุปกรณ์ให้ครบถ้วนนำน็อตยึดหม้อไปประกอบกับหม้อน้ำโดยใส่แหวนรองและน็อตขันให้แน่นด้วยประแจเบอร์ 13 ใส่ยางรองใต้หม้อน้ำประกอบเข้ากับทางน้ำออก หลังจากนั้นประกอบสายน้ำดีเข้ากับชุดน้ำเข้า ล็อกให้แน่น หลังจากนั้นนำหม้อน้ำประกอบเข้ากับสุขภัณฑ์ โดยใช้แหวนรองและน็อตขันให้แน่นด้วยประแจเบอร์ 13 ข้อแนะนำอย่าขันแน่นจนเกินไป เพราะจะทำให้สุขภัณฑ์แตกเสียหายได้ สวมน็อตยึดฝารองนั่งเข้าที่รูโถสุขภัณฑ์ ขันล็อกให้แน่น จากนั้นนำโถสุขภัณฑ์มาวางให้ตรงแนวท่อน้ำทิ้ง และตีเส้นรอบฐานโถสุขภัณฑ์ จากนั้นนำโถสุขภัณฑ์ออก นำปูนซีเมนต์ขาวมาวางตามแนวที่โถสุขภัณฑ์ที่ขีดไว้ ขนาดความกว้างและสูงประมาณ 2.5 คูณ 2.5 เซนติเมตร นำสุขภัณฑ์วางบนซีเมนต์ขาวที่วางไว้ ตรวจสอบสุขภัณฑ์ให้ได้ระดับ ใส่ปูนซีเมนต์ขาวอุดรอยที่ฐานโถ ใช้เกรียงปาดปูนออก และใช้ฟองน้ำเช็ดตกแต่งให้สวยงาม หลังจากประกอบเรียบร้อย ทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง แล้วใช้งานได้ครับ